แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับรถถังไทป์ หกสิบเก้า สำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า Welcome ตามที่คุณร้องขอ ขีดขีดขีด Welcome สู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาอาวุธหนักของจีนในยุคสงครามเย็นนั่นคือไทป์ หกสิบเก้า รถถังที่ไม่ใช่แค่พัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของรถถังโซเวียต แต่ยังกลายเป็นหนึ่งในรถถังส่งออกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของจีนด้วย ไทป์ หกสิบเก้า เป็นผลลัพธ์ของยุทธศาสตร์การพึ่งพาตนเองของจีนหลังจากที่ความสัมพันธ์กับโซเวียตเริ่มเสื่อมถอยในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยจีนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพัฒนารถถังของตัวเองแม้จะยังคงยึดแบบแผนจากรถถัง ที ห้าสิบสี่ ที ห้าสิบห้า ของโซเวียต แต่ก็เริ่มมีการเติมเทคโนโลยีของตนเข้าไป โดยเฉพาะในด้านระบบควบคุมการยิงและระบบเล็งเป้าหมาย จุดเด่นของไทป์ หกสิบเก้า คือการพัฒนาแบบผสมผสานจีนใช้แบบแผนของ ที ห้าสิบห้า เป็นแกนหลักแล้วติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับจากการเก็บซากรถถังโซเวียต ที หกสิบสอง ที่ตกในจีนหลังเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกาะเจิ้นเบาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมรถถังไทป์ หกสิบเก้า ถึงได้ชื่อรุ่นว่า หกสิบเก้า เพื่อระลึกถึงปีที่จีนได้ข้อมูลสำคัญของเทคโนโลยีโซเวียตมาไว้ในมือ ตัวรถถังไทป์ หกสิบเก้า ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานในยุคนั้นสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อป้องกันตัวในสถานการณ์ที่ตกอยู่ในอันตราย ชุดเกราะของรถถังรุ่นนี้มีการเสริมแผ่นเกราะเพื่อรับแรงปะทะของกระสุนเจาะเกราะและระเบิดจากแนวหน้า แม้ว่าจะไม่เทียบเท่ากับรถถังตะวันตกในยุคนั้นแต่ก็ถือว่าเพียงพอในระดับภูมิภาค ระบบควบคุมการยิงของไทป์ หกสิบเก้า ยังเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติโดยมีระบบเล็งเป้าด้วยอินฟราเรดในรุ่นที่พัฒนาแล้วอย่างไทป์ หกสิบเก้า ไอ ไอ ที่ทำให้รถถังจีนรุ่นนี้มีความแม่นยำในเวลากลางคืนมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างทันสมัยในยุคนั้นเมื่อเทียบกับรถถังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องยนต์ของไทป์ หกสิบเก้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลังประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ราว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และมีระยะปฏิบัติการประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการรบในสนามรบขนาดกลาง โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติมบ่อยครั้ง ไทป์ หกสิบเก้า ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในประเทศจีนเอง รวมถึงถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในตะวันออกกลาง เช่น อิรัก ปากีสถาน อิหร่าน บังคลาเทศ และเมียนมา นอกจากนี้ยังถูกดัดแปลงให้มีหลายรุ่น เช่น รุ่นซ่อมบำรุง รุ่นสะเทินน้ำสะเทินบก และรุ่นที่ดัดแปลงเป็นรถบังคับการหรือรถลากปืนใหญ่ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ไทป์ หกสิบเก้า เป็นที่รู้จักในเวทีโลกมากขึ้นก็คือสงครามอิรักอิหร่าน โดยที่อิรักใช้รถถังไทป์ หกสิบเก้า อย่างกว้างขวางในแนวหน้าถึงแม้ว่าจะพบข้อจำกัดหลายประการ โดยเฉพาะในการเผชิญหน้ากับรถถังตะวันตกอย่างชีฟเทนหรือ เอ็ม หกสิบ แต่ด้วยจำนวนมากและความง่ายในการซ่อมบำรุง ทำให้ไทป์ หกสิบเก้า เป็นเสาหลักของกองกำลังรถถังของอิรักในช่วงนั้น ในประเทศไทยรถถังไทป์ หกสิบเก้า เคยเข้ามาเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกเสนอขาย แต่ไม่ได้รับการจัดหาเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ เนื่องจากฝ่ายไทยเลือกใช้รถถังที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกเป็นหลัก อย่างไรก็ตามประเทศเพื่อนบ้านของไทยบางประเทศกลับมีการใช้งานไทป์ หกสิบเก้า อย่างจริงจัง จุดแข็งอีกประการของไทป์ หกสิบเก้า คือความสามารถในการดัดแปลงและอัปเกรดได้อย่างหลากหลาย ด้วยโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนช่างสามารถปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ ระบบควบคุมหรือแม้แต่ติดตั้งปืนขนาดใหญ่ขึ้นในบางเวอร์ชันได้ ซึ่งทำให้ไทป์ หกสิบเก้า ยังสามารถใช้งานต่อไปได้ในหลายประเทศแม้ผ่านมาหลายทศวรรษแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปไทป์ หกสิบเก้า ได้กลายเป็นต้นแบบให้กับรถถังรุ่นต่อๆไปของจีนไม่ว่าจะเป็นไทป์ เจ็ดสิบเก้า ไทป์ แปดสิบห้า จนถึงไทป์ เก้าสิบหก และไทป์ เก้าสิบเก้า ในปัจจุบันพัฒนาการของไทป์ หกสิบเก้า จึงไม่ได้หยุดอยู่ที่รุ่นของมันเอง แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการยกระดับอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ของจีนทั้งระบบ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไทป์ หกสิบเก้า มีข้อจำกัดหลายด้าน เช่นเกราะที่บางกว่าเมื่อเทียบกับมาตรฐานใหม่ ระบบควบคุมที่ล้าหลังเมื่อเทียบกับรถถังยุโรปหรืออเมริกา และความแม่นยำของปืนใหญ่ที่ไม่สูงเท่ากับรุ่นใหม่ๆ อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศที่มีงบจำกัดรถถังไทป์ หกสิบเก้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและใช้งานได้จริง ปัจจุบันไทป์ หกสิบเก้า บางคันยังคงถูกใช้งานอยู่ในประเทศกำลังพัฒนา โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนชายแดน การฝึกฝน หรือแม้แต่ถูกนำมาใช้ในภารกิจปราบจลาจล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทนทานและประสิทธิภาพที่ยังเหลือเฟือแม้เวลาผ่านไปกว่า ห้าสิบ ปี ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ไทป์ หกสิบเก้า คือก้าวแรกที่สำคัญของจีนในการเข้าสู่ยุคของอุตสาหกรรมรถถังสมัยใหม่ จากการเรียนรู้การดัดแปลงการทดลองและการส่งออกทำให้จีนกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถถังรายใหญ่ของโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดเริ่มต้นจากรถถังรุ่นหนึ่ง ที่มีชื่อว่าไทป์ หกสิบเก้า นี่คือเรื่องราวของรถถังที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพา